ขามอีกพี่น้อง
<laughs>
อ่อมหอยแล้วก็ตำมะขามอีก
หากับข้าวแล้วก็หาส้มไว้ต่อเลย
ตำมะขามใส่ปู
แต่แซ่บเด้อ
ดอง ใส่ปูดองแซ่บๆ เบิ่งเด้อพี่น้อง สิตำมะขามให้เบิ่ง นี่ ขามน้อย เคยกินอยู่บ่นี่ตำมะขาม จั่งบ่ได้ยำ จั่งบ่เข็ดแข้ว ตำได้หลายโลด ตำมะขามให้แหลก สิบ่แหลกปานใดดอก เป็นน้ำเนาะ
ใช่เลย
ฮะ
ปลา
นี่เด้ เอ้า
อันนี้ก็ได้
ฮะ
อันนี้ก็ได้
บ่อ้วงบ่ โอ้ ตำให้พี่น้องเบิ่ง ตำมะขามใส่กะปูน้อย ลงไปโลด ไปกินโลด กินหาโลด
ไปเด้อพี่น้อง ไปเด้อ ไปเด้อ
ผู้นี้ยังจัดถ่ายคลิปถ่ายฉากอยู่ ไปซิมตำมะขามนำกันพี่น้อง
เอามาซอย
ตำกับน้ำแดงแน่นะพี่น้องเนาะ มะขามก็หน่วยใหญ่เติบอยู่ คันหน่วยน้อยๆ หั่นแหลกไวอยู่ คันตำแหลกเฮาก็บ่ได้ยำ ก็บ่เข็ดแข้ว เรือเรือหลุดโลด อุ๊ย แหลกยากเลยพี่น้อง เอาแหลกๆ ก็จักหน่อย ตำนานแหลกอยู่ ตำแหลกๆ จั่งกินแซ่บ ใส่ผักกะแยงพอ แกะปูก่อน ใส่ปูหลายๆ เลยพี่น้อง นี่ ปูน้อย อีปูน้อย ปูก็แซ่บๆ เลย ยำกรอบๆ เลย ใส่เลยนี่ จะน่าแซ่บหลายนี่ ปูก็ได้ ห่วย โอ้โหย อนง แป้งนัวบ่ <laughs> โอ้ย ลืม แป้งนัวเบิด ตำมะขามสิบ่แล้ว แต่มันขาดบ่ได้คือแป้งนัวนี่
ใส่แต่น้ำตาลก็พอแล้ว
โอ้ย มันสิแซ่บเนาะ อุตส่าห์ว่าสิกินคักๆ ลืมเบิ่งแป้งนัวพี่น้องเอ้ย รอแป้งนัวก่อนพี่น้อง ใส่โตนำจักว่าแซ่บจังเนาะ โอ้ย โตมันเอาไว้จ้ำดอก เสียดาย อยู่ลุ่มก็มี ตำมะขามนี่ต้องใส่เกลือนำเด้อพี่น้อง ตำถ่าผงนัว ชิมก่อน มีกับข้าวแล้วบ่
นี่
เอาอีบ่ เอาหอย
ฮะ
เอาหอย
โอ้ย ยังขันกันไร
เออ เออ ปลาร้าแล้วก็ย่าง
ลาบทั้งปิ้ง
โอ้ อาหารเกิด
ลาบปลาดุก ปิ้งปลาดุก
โอ้ เอาเทิงลาบเทิงอันปิ้ง ยังพี่น้อง ซิมคำหนึ่งก็มาคืออัน นี่ใส่เข้าไปโลด ลองแป้งนัวก่อน ตำมะขามขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวนี่แหละพี่น้อง ผงชูรสเด้อจ้ะเด้อ แป้งนัวก็ได้ มืดคืออยู่กล้องก็ได้